ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
กศน.อำเภอศรีประจันยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง บริบทศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีประจันตั้งอยู่ที่วัดพยัคฆารามหมู่ที่สองตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีมีท่านผอ.วิภารัตน์ ยวนกระโทกดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีประจันกศน.อำเภอศรีประจันเป็นสถานศึกษาหลักในการให้บริการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพอย่างเสมอภาคเท่าเทียมทั่วถึงตามหลักปรัชญาคิดเป็นบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญากศน.อำเภอศรีประจันสร้างคนสร้างงานบนฐานความพอเพียงเอกลักษณ์ของสถานศึกษาบริการเด่นเน้นทีมงานนำเทคโนโลยีมาใช้อัตลักษณ์สถานศึกษาสะอาดมีวินัยมีความพอเพียงกศน.อำเภอศรีประจันมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า ท่านประกอบด้วยนางสาววิภารัตน์ ยวนกระโทกผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีประจันมีข้าราชการสี่ท่านครูอาสาสมัครสองท่าน ครูกศน.ตำบลเก้าท่าน นักจัดการงานทั่วไปหนึ่งท่านครูผู้สอนคนพิการหนึ่งท่านและพนักงานบริการหนึ่งท่านณโอกาสนี้ ขอเสนอผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การบริหารจัดการสถานศึกษาทุกด้านอย่างมีประสิทธิภาพเกิดผลสำเร็จอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมดังนี้ นางสาววิภารัตน์ ยวนกระโทก ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีประจันต์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางวิถีการดำเนินชีวิต วิถีการพัฒนาตนเอง และวิถีการพัฒนาบุคลากร มีการแสวงหาความรู้ในเรื่องต่างๆ การไปเรียนรู้ การจัดกิจกรรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาดูงาน ณ กศน.อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ศึกษาดูงาน ณ กศน.อำเภอบางปลาม้า เข้ารับการอบรมออนไลน์โคกหนองนาโมเดล และเป็นวิทยากรให้ความรู้ขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์ ยวนกระโทก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านว่า การปฏิบัติงานในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ใต้บังคับบัญชา ภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน รวมทั้งผู้เรียน ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติงานในการบริหารงานบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ สำหรับเป้าหมายที่สูงสุดของการบริหารงานก็คือความสุขที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลในองค์กร รวมทั้งผู้รับบริการ ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติงานในฐานะผู้บริหารงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เริ่มต้นจากการที่จะต้องศึกษาหาความรู้ เพื่อหาความรู้ที่ได้รับเอามาปรับใช้ในการบริหารจัดการของตนเอง ดิฉันจะศึกษาจากการเข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ ทั้งจากต้นสังกัดที่ดำเนินการ รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายอื่นๆที่จัดให้ ซึ่งก็จะนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการบริหารจัดการของตนเอง ให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนผู้รับบริการ ในการบริหารงาน ดิฉันใช้หลักธรรมาภิบาลในการจัดการก็คือในเรื่องของความโปร่งใส ความถูกต้องตามระเบียบ รวมทั้งการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ซึ่งก็จะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะในองค์กร ร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ให้เป็นไปตามความถูกต้องของระเบียบที่เกิดขึ้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการบริหารจัดการ หรือการบริหารงานของดิฉันเอง ดิฉันก็นำมาปรับใช้ในการบริหารงาน สี่ฝ่าย สี่ด้านนะคะ ด้านแรกก็คือด้านงบประมาณ ก็จะนำหลักของความพอประมาณเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารก็คือจัดสรรให้เป็นไปตามความจำเป็นและตามความต้องการ เกิดความคุ้มค่าที่สุดนะคะ แล้วก็จัดการทำแผนปฏิบัติการประจำปี รวมทั้งแผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ และเกิดความคุ้มค่าให้กับผู้รับบริการผู้เรียน สำหรับการบริหารงานด้านบุคคล ดิฉันนำหลักความมีเหตุมีผลเข้ามาปรับใช้ก็คือ จะดูจากการมอบหมายงานให้บุคคล ดูจากความถนัด ดูจากความรู้ ดูจากประสบการณ์ที่ได้เล่าเรียนมา ดูจากการที่เข้ารับการอบรม มีความเชี่ยวชาญ มีความถนัดในด้านต่างๆ ซึ่งก็จะส่งผลให้ผู้ที่ปฏิบัติงานปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบ และมีความสุขในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้เนื่องจากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด และมีความสุข ผลการทำงานก็จะเกิดเป็นผลดีต่อทางราชการ การแบ่งภาระงานต่างๆ ก็จะแบ่งไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป เกิดความสามัคสมานสามัคคีกันในหมู่คณะ มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน สำหรับการบริหารงานด้านวิชาการ ก็จะนำเงื่อนไขด้านความรู้เข้ามาปรับใช้ในการบริหาร ก็คือจะส่งเสริมสนับสนุนให้กับบุคลากร เข้ารับการอบรม เพื่อให้มีความรู้ที่หลากหลาย ที่จะนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลหรือไปสอนต่อให้กับผู้เรียนผู้รับบริการ ทั้งนี้คำว่าครู คือผู้ที่ถูกบุคคลอื่นคาดหวังไว้ว่าคือผู้รู้ ดังนั้นทุกคนจะต้องขวนขวายหาความรู้ ทั้งจากการเข้ารับการอบรม การศึกษาดูงาน หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้รู้ ให้มีความรู้ที่จะสามารถนำไปสอน นำไปต่อยอดให้กับผู้เรียนของตนเองได้ ด้านการบริหารจัดการทั่วไป ก็จะนำหลักในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันที่ดีมาปรับใช้ โดยการมอบหมายงานแต่ละงาน ดิฉันก็จะมอบหมายให้มีผู้ช่วยงานไว้หนึ่งท่าน เพื่อที่จะสามารถทำงานทดแทนกันได้ หากบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่สามารถปฏิบัติงานได้ ทำให้การทำงานของกศน.อำเภอศรีประจันต์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งการปฏิบัติงานต่างๆ ก็จะมีการจัดการองค์ความรู้หรือ เค เอ็ม ในการประชุมประจำเดือนทุกเดือน เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปในทางแนวทางเดียวกัน ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ อีกทั้งมีการเสริมแรงให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมอบรางวัลหากบุคคลใดปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นแบบอย่างที่ดี รวมทั้งมีการมอบของขวัญวันเกิดให้กับบุคลากร เพื่อให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน การปฏิบัติดังกล่าวส่งผลให้ มีความ รักใคร่กลมเกลียวกันในสถานที่ทำงาน มีความรักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ส่งผลให้การดำเนินงานของกศน.อำเภอศรีประจันต์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จากที่กล่าวมาแล้วนั้น ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งบุคลากรกศน.อำเภอศรีประจันต์เอง เครือข่าย ชุมชน ผู้นำชุมชน ผู้เรียน รวมทั้งท่านคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ที่กรุณาให้คำแนะนำ กรุณาให้ความร่วมมือ รวมทั้งเป็นที่ปรึกษาที่ดีของกศน.อำเภอศรีประจันต์อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด การปฏิบัติงาน การบริหารงานจะไม่ประสบผลสำเร็จหากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านที่กล่าวมาแล้ว ดิฉันขออนุญาตกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ
ครูของกศน.อำเภอศรีประจันต์ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการถ่ายทอดจากผู้บริหารและการเข้ารับการอบรม เพื่อการพัฒนาบุคลากร ตลอดจนการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อต่างๆ จนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการดำเนินชีวิตและการจัดกิจกรรมกศน.ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูมีการนำความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรในสถานศึกษา มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคลากรในสถานศึกษา ระหว่างครูกับนักศึกษา และระหว่างครูกับชุมชน ครูมีการจัดการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้การเรียนการสอน โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมมีการแต่งตั้งครูแกนนำในการเผยแพร่ความรู้บทเรียน เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง เก้า ตำบล รวมทั้งครูผู้สอนคนพิการ ประสบความสำเร็จในการถอดบทเรียน การเรียนรู้ทำให้ครูสามารถนำมาพัฒนาการจัดกิจกรรม จัดทำสื่อและสามารถขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา จนเป็นผลสำเร็จทั้งการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย
สวัสดีครับผมนายกิติคุณผลวงศ์เป็นครูผู้สอนคนพิการกศน.อำเภอศรีประจันต์ เป็นครูแกนนำ เอ่อที่ได้รับการอบรมเกี่ยวกับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยการทำ เกี่ยวกับเอ่อเกษตรผสมผสานนะครับแล้วเป็นเกษตรแบบอินทรีย์ แล้วก็และมีการขยายผลให้กับเอ่อเพื่อนร่วมงานนะครับ พี่ๆน้องๆในกศน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ให้มาศึกษาดูงานในไร่ นะครับ พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ท่านผู้อำนวยการก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้ทำอยู่ในปัจจุบันก็เลย เอ่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ให้คนในชุมชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ครับ ก็สำหรับการขยายผลสู่ผู้เรียนนะครับ ผมก็ได้มีการขยายผลให้กับเอ่อนักศึกษาคนพิการนะครับ เอ่อซึ่งนายสุภกิจพลเสนนะครับ ได้รับรางวัล เป็นคนพิการต้นแบบของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ได้รับใบประกาศจากเอ่อท่านผู้ว่านะครับ ก็ที่ผมได้ไปขยายผลก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พานำให้เขาได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งทางบ้านเขาทำเกษตร อยู่แล้ว แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ การมีรายได้เสริม โดยการเอ่อเก็บ พืชผลไปขายในชุมชน แล้วก็ แนะนำให้มีการเลี้ยงไก่ เพราะว่าน้อง ก็มีความพิการแล้วเป็น เป็นอาชีพที่ไม่ต้อง ออกแรงมาก ก็เก็บไข่ ไปขาย ซึ่งตอนนี้ก็มีรายได้เสริมจากการขายไข่และขาย พืชผลในในบ้านตัวเองนะครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ ครับ แล้วการขยายผลสู่ชุมชนนะครับ ผมเอ่อ ก็ได้นำเอ่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เข้ามา เข้ามาที่เข้ามาใช้ เพราะว่าสังคมปัจจุบันก็ส่วนมากก็จะเป็น เล่นเฟซเล่นไลน์ก็มีการสร้างเพจขึ้นมานะครับ มีการเผยแพร่ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การลดต้นทุน การเอ่อดูแลรักษาพืชอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซนะครับ ในช่วงยุคโควิดได้เป็นอย่างดีครับ ก็มีการ อบรมออนไลน์นะครับ ผ่าน ระบบเฟซระบบไลน์อ่า เกี่ยวกับ พืชที่ป้องกันโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ มีการ ได้รับเชิญเป็นวิทยากรนะครับ จากโรงเรียนวัดป่าพระเจ้า นะครับ ที่ให้เป็นไปเป็นวิทยากรเอ่อ ให้กับนักศึกษานักเรียน ในเรื่องของเอ่อการปลูกผักแบบลดต้นทุนนะครับ เกี่ยวกับหลักตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ แล้ว ผมก็จะส่งเสริม นะครับ กับประชาชนและผู้เรียนนะครับ ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตลอดไปครับ สวัสดีครับ
ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการจัดการเรียนการสอนของครูกศน.ตำบล และการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผู้เรียนมีความพอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบัน กศน.อำเภอศรีประจันต์ มีนักศึกษาแกนนำ ขับเคลื่อนขยายผลกิจกรรมฐานเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม ให้มีอยู่คู่กับสถานศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืน พร้อมพัฒนาตนเองและเพื่อนนักศึกษาแกนนำอย่างต่อเนื่อง กศน.อำเภอศรีประจันต์มีนักศึกษาแกนนำทั้ง เก้า ตำบล
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชาพรเทพประสิทธิ์ เป็นนักศึกษาของกศนอำเภอศรีประจัน ดิฉันได้รับความรู้มาจากเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและฐานอื่นๆ แต่สิ่งที่ฉันได้นำมาใช้คือเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และได้นำมาใช้ในพื้นที่ของตนเอง จนเป็นการลดต้นทุน และดีต่อสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณทางกศนอำเภอศรีประจันที่นำความรู้เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาให้ ขอขอบคุณค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอศรีประจันต์ มีบทบาทสำคัญในการเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำ รวมทั้งให้ความเห็นชอบในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของกศน.อำเภอศรีประจันต์ และมีบทบาทสำคัญในการให้การสนับสนุน ส่งเสริม สถานศึกษาในการดำเนินงานด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มาขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมของกศน.อำเภอศรีประจันต์ คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามนโยบายและแผนการปฏิบัติงานประจำปี ส่งเสริมให้นำผลการติดตามมาปรับปรุง พัฒนา การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ให้มีคุณภาพมากขึ้น
ครับสวัสดีครับผมอนุสรณ์สุพรรณโรจน์นะครับ เป็นคณะกรรมการสถานศึกษากศน อำเภอศรีประจันนะครับซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบางงามอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ซึ่ง เดิมนะครับ ผม ได้รับการ ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ จากกศนอำเภอศรีประจันนะครับก็เป็น ผู้รับการฝึกอบรมนะครับ ซึ่ง ต่อมา ก็นำองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับมาปฏิบัติ ในกิจกรรมที่เราทำอยู่นะครับเช่นการทำนาข้าวแบบ ปลอดภัยนะครับการใช้ สารชีวภาพสารชีวพันธุ์ใน แปลงนาใน เลือกสวนไร่นาเรานะครับผมและ ต่อมานะครับผมก็มีการพัฒนาความรู้ของตัวเองนะครับ ซึ่ง จากการที่เราได้เรียนรู้นะครับแล้วมาปฏิบัติมาปฏิบัตินะครับเราก็มีการพัฒนาองค์ความรู้ นะครับ ซึ่งณเวลานี้ ผมเองก็ได้เป็นวิทยากรนะครับของกศน.เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ ต่างๆให้กับ นักเรียน ชุมชนนะครับนำไปปฏิบัตินะครับซึ่งกิจกรรมหลักๆนะครับที่ นำมาปฏิบัตินำมาถ่ายทอดให้กับ นักเรียนชุมชนต่างๆนะครับก็คือส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับเช่นการทำนาข้าวการปลูกผักนะครับหรือ การแปรรูปเพิ่มมูลค่านะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางกศน.อำเภอศรีประจันต์นะครับซึ่ง เป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมและให้ความช่วยเหลือ ตัวกับผมมาด้วยดีมาตลอดนะครับที่ ให้ทั้งความรู้นะครับ ให้ทั้งประสบการณ์ชีวิตนะครับและสามารถที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับ คนอื่นๆต่อไปนะครับผม และก็จะ ปฏิบัติและนำเอาความรู้เหล่านี้ มาปฏิบัติและส่งเสริมให้กับ คนรุ่นหลังต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ
ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอศรีประจันต์มีการบริหารการจัดการการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขอรับการศึกษาดูงาน จากสถานศึกษาอื่น โดยไม่กระทบต่อภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประสานงานวิทยากรภายนอกให้ความรู้ กับการเรียนรู้ทุกแห่ง กศน.อำเภอศรีประจันต์มีเครือข่ายการเรียนรู้ทั้งโรงเรียนในระบบและนอกระบบชุมชนต่างๆที่ให้ความสำคัญในการเป็นเครือข่ายร่วมเรียนรู้และขยายผลการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ในแหล่งเรียนรู้ และวิทยากรประจำฐานเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาดูงานจากสถานศึกษาหรือหน่วยงานต่างๆ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชันวิทย์เพชรน้ำดีครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โรงเรียนเราอยู่ในเขตของอำเภอศรีประจันต์แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์การศึกษากศนของทางอำเภอศรีประจันต์นะครับ ซึ่งทางกศนเนี่ยก็ได้มีการ ประสานนะครับเรื่องของการศึกษาร่วมกันทางกศนเนี่ยได้ให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีประจันต์ เป็นอย่างดีนะครับโดยทางโรงเรียนเราก็ได้ทำหนังสือเชิญวิทยากร จากกศนศรีประจันต์ไปให้ความรู้กับนักเรียนที่โรงเรียนอนุบาลศรีประจันต์ นะครับซึ่งทางกศนนั้นก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับโดยนำคุณครู ไปเป็นวิทยากรโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพ นะครับซึ่งนักเรียนของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนในพื้นที่ นะครับก็จะได้รับความรู้เรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับจากกศนเป็นอย่างดีเรื่องของ การจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นฐานความรู้ต่างๆ นะครับเป็นการที่จะนำนักเรียนออกมาหาความรู้นอกสถานที่ นะครับอย่างวันนี้ก็นำนักเรียนมานะครับมาเรียนรู้นอกสถานที่นะครับเป็นการเรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะมี ฐานต่างๆด้วยกันหลายฐานด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับฐานการควบแน่นนะครับ ฐานเรื่องของฮอร์โมนไข่นะครับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จากวัสดุต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน ซึ่งสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ จากการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากกศนศรีประจันเนี่ย ไปขยายผล กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็ชุมชน ขยายผลไปยังสังคม สุดท้ายนี้นะครับ ทางโรงเรียนอนุบาลศรีประจันต้องต้องขอขอบคุณนะครับกศนอำเภอศรีประจันนะครับที่ได้ให้นักเรียนของเราได้มีโอกาสมาศึกษานอกสถานที่ นะครับ แล้วก็จะ นำความรู้ที่ได้รับวันนี้กลับไปพัฒนาตนเองต่อไปครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อนุกูลสาธุพันธ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนกศนอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ก่อนอื่นต้องขอนำเรียนว่า ในการที่ทางกศนอำเภอดอนเจดีย์เนี่ยขับเคลื่อนการดำเนินงานในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากกศนอำเภอศรีประจันนะครับในการที่จะ ได้ร่วมสนับสนุนในเรื่องของวิทยากรนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆมาให้กับบุคลากรของกศนอำเภอดอนเจดีย์ ซึ่งเมื่อครั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการขอ ความอนุเคราะห์นะครับวิทยากรจากกศน.อำเภอศรีประจันต์นะครับมาถ่ายทอดองค์ความรู้ ในเรื่องของการควบแน่นนะครับในการขยายพันธุ์พืชซึ่งในช่วงของ การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับซึ่ง มีความ ต้องการในเรื่องของสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะครับซึ่งเราก็ได้ความ อนุเคราะห์นะครับความร่วมมือในการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของการควบแน่นนะครับเพื่อขยายผลสมุนไพร ฟ้าทลายโจรนะครับเราได้นำความรู้ตรงนั้นนะครับที่รับจากวิทยากรจากกศน.อำเภอศรีประจันเนี่ย มาถ่ายทอดให้กับบุคลากรนะครับนักศึกษา ของกศน.อำเภอดอนเจดีย์ทั้งห้าตำบลนะครับเพื่อนำไปขยายพันธุ์แล้วก็ใช้ในการ รักษาป้องกันนะครับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ และครั้งล่าสุดนะครับเราได้ขอความอนุเคราะห์ไปศึกษาดูงานนะครับในการดำเนินงานเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง จากที่เราไปดูงานที่กศน.อำเภอศรีประจันซึ่งก็จะมีการจัดฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับให้ความรู้มากมาย ซึ่ง สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการ ขับเคลื่อนนะครับการดำเนินงานของกศน.อำเภอดอนเจดีย์ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโอกาสต่อไป ในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางคณะผู้บริหารบุคลากรนะครับที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ สนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่กศน.อำเภอดอนเจดีย์นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ
ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดหรือหน่วยงานภายนอกทั้งรัฐและเอกชน กศน.อำเภอศรีประจันมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆโดยอาศัยความเป็นภาคีเครือข่ายและการบูรณาการในการทำงานร่วมกันเป็นเครื่องมือทำให้เกิดการยอมรับความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รวมทั้งมีการประสานงานความร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาสู่ภายนอกมุ่งเน้นการดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการส่งเสริมให้เกิดความรู้ในชุมชน กศน.อำเภอศรีประจันได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานสถานศึกษาโรงเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มขององค์กรต่างๆจำนวนมากในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพจึงเปรียบเสมือนการยืนยันการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง
สวัสดีครับผม ผมพงษ์พิษณุแสงทองสว่างโชตินะครับ ก็เป็น ประธานนะครับ เป็นประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์ศรีประจันนะครับ แล้วก็ ในด้านของกศนก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ ทางกศนนะครับได้เชิญไปเป็น ไปอบรมนะครับด้านเกษตรธรรมชาติแล้วก็ในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะได้ความรู้มาอย่างมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็นำมาใช้ในพื้นที่อำเภอศรีประจันต์นะครับ นะฮะทั้งในด้านของการปรับปรุงแปลงตัวเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ขยายองค์ความรู้ไปให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอศรีประจันต์นะครับ นะฮะ การนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางกศนได้ มอบ ภูมิปัญญานะครับแล้วก็ ในด้านของเกษตรธรรมชาติเนี่ยนะฮะนำมาใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับด้านใหญ่ๆเลยก็คือการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับตอนนี้ก็คือทางกศนได้เชิญเป็นวิทยากรในด้านของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะ ของ การทำเศรษฐกิจพอเพียงในด้านของหลุมพอเพียงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเกษตรกรในอำเภอศรีประจันหลายรายทีเดียวที่นำไปปรับใช้ภาพใหญ่ๆที่เห็นชัดเจนเลยก็คือตัวเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนอย่างมากทีเดียวอันนี้ก็คือสิ่งที่ดีที่ ได้นำองค์ความรู้ที่ทางกศนได้มอบให้นะครับนะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณ ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านเลยที่ส่งเสริมนะฮะให้มีสิ่งที่ดีในวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณมากครับ
ขอจบการสรุปผลการดำเนินงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ